โอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับคุณก็มาพบกับ Namningkung วันนี้ผมก็จะมา บอกข่าวร้ายนะครับ ก็ข่าวร้ายอยู่โอเคนะก็วันนี้ผมก็จะมาปิดการทำ skin 4D นะครับ ก็ ถ้าอยากได้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ไม่รับทำอีกแล้วนะครับ ใครคอมเมนต์มาผมก็ไม่สนแล้วนะครับ ก็ผมก็จะทำอย่างอื่นนะฮะทำอย่างอื่นแทนนะฮะก็ทำอย่างอื่นบ้าง ก็คือว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากทำ skin 4D ก็ แบบผมก็ไม่ค่อยว่างครับ ก็ไม่ว่างตลอด ยกเว้นวันเสาร์ แต่ภาคเช้าวันเสาร์ผมก็เรียนพิเศษนะ แต่ภาคบ่ายผมก็มาเล่น ได้ นะฮะ ก็จะมาปิด การทำ skin 4D ผมจะทำอย่างอื่นแทนก็ cast เกม Minecraft เหมือนเดิม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมทำแต่ skin 4D ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างผมอยาก cast เกม ไม่ได้อยากทำ skin 4D นะครับ ก็ปิด แค่นี้ ก็ทำอันนี้เฉยๆ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ